ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีเมษ สำหรับชาวราศีเมษคนดูคลิปนี้ และชาวราศีตุลชาวราศีกรกฎ ชาวราศีมกรคนดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับทุกราศีเช่นคุณเป็นคนราศีกันย์ คุณเป็นคนราศีสิงห์ คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์อยู่ในราศีเมษ คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการนะครับ ก็คือวันที่ สิบสี่ เดือนหก มิถุนายน สองห้าหกสี่ คือวันตรงกลางนะครับ สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนได้ สอง วันถึง สาม วัน เกิดหลังได้ สอง วันถึง สาม วัน อิทธิพลบวกลบก็คือ เจ็ด วัน คราวนี้เนี่ยสมการนี้ก็คือดาวศุกร์ ศูนย์รังสีกับดาวพฤหัส เท่ากับจุดเจ้าชะตา Ascendant ความหมายจะแปลว่า ความรื่นรมและความสำเร็จเพราะผู้อื่น เป็นที่หลงไหลบูชา การมีโชคในความรัก ความสนุกจนลืมตน ช่างทอง อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมัน ที่แปลเป็นภาษาไทยในในคัมภีร์ข้อสนธินะครับ ผมอ่านหมดทุกวลีทุกประโยคเลย คราวนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันการอธิบายนะครับ ถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องของความสำเร็จเรื่องโชคดีความรัก เรื่องต่างๆเดี๋ยวผมจะอธิบายไปนะครับ คราวนี้เนี่ย ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าชะตาหรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศานะครับ ค่าองศาอยู่ที่ สาม องศานะครับ ราศีเมษนะครับ สี่สิบแปด ลิบดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ ลดหลั่นกันมานะครับ คราวนี้เนี่ย จุดที่มาสู่รังสีคือดาวสองตัวรวมกัน ในที่นี้เนี่ย ก็หมายถึง ดาวพฤหัสกับดาวศุกร์เนี่ยนะครับ ตรงกลางเนี่ยเราเรียกว่าศูนย์รังสีนะครับ คราวนี้จุดที่มาศูนย์รังสีที่สามองศาราศีเมษสี่สิบแปดลิบดาเนี่ยได้รับอิทธิพลของราศีพฤษภราศีพฤษภเนี่ยดาวประจำราศีพฤษภก็คือเรื่องดาวศุกร์ ก็คือเรื่องของความรักความสุขใจเรื่องของเงิน อันนี้มันเป็นนิมิตหมายที่ดี คราวนี้เราก็จะมาอธิบายเพิ่มนะครับ อันนี้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณจะมีความสุข แล้วก็คุณจะมีเรื่องของเงินผลประโยชน์ดีๆที่ตามมา ทีนี้ ในตัวนี้นะครับ ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเนี่ย ค่าองศาเขาอยู่ที่เจ็ดองศาราศีมีนสี่สิบเก้าลิบดา อันนี้ได้รับอิทธิพลของราศีกรกฎ ก็ก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ดาวพฤหัสก็คือเรื่องของ การขยายตัวเรื่องของความสำเร็จ กิจกรรมที่ตัวเรา มีความรู้สึกว่ามีการขยายตัวมากขึ้น เช่น สมมุติว่าคุณทำงานของคุณเอง งานคุณเองช่วงนั้นอาจจะ มีความก้าวหน้ามากขึ้น หรือมีการติดต่อมากขึ้น เพราะว่า ดาวพฤหัสเนี่ยเขาอยู่ในเรือนตาที่สามซึ่งเรือนตาที่สามเนี่ย มีอิทธิพลอยู่ในราศีเมษของคุณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรือนตาที่สามก็คือ ก็คือราศีมิถุนก็คือดาวพุธ ดาวพุธก็คือเรื่องของการติดต่อเรื่องของเอกสารสัญญา การเดินทาง คุณอาจจะได้รับข่าวดีบางอย่างการรอคอย หรือการติดต่อที่ คนเขาจะต้องมา เจรจากับคุณ เอ่อซื้อของกับคุณมากขึ้น หรืองานที่คุณทำสามารถที่จะประสบความสำเร็จที่ มากขึ้นเป็นความสำเร็จที่โดดเด่น อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เพราะว่า ช่องผมไม่ได้มาทำคลิปแบบ general reading general reading ก็คือเป็นการอ่านดวงโดยภาพรวมใช่ไหม อันนี้ แบบผมเจาะจงเจาะจงว่า มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน แต่คุณไม่ต้องมาเชื่อผมเพราะว่าผมอยากให้คุณแบบ เอ่อเอาปากกาเอากระดาษปากกาจดที่ปฏิทินแล้วไปพิสูจน์กับผม ว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าคุณไม่จดคุณก็จะลืม นะ เพียงว่าคุณนี่ดูคลิปนี้ร้อยคนก็จะร้อยอาชีพแล้วคุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณ นะแต่อารมณ์และความรู้สึกแบบนี้จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน แล้วก็ผมก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่อง ก็คือช่อง Uranian รายเดือนหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม แล้วก็ช่องที่สอง Uranian รายรายเดือนเดือนละแปดสิบบาท ก็คือ เอ่อ YouTube แบ่งรายได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ได้ สองช่องเนี่ยก็คือได้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เงินนั้นก็ไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ใช่ไหม ไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยอะไรนะนี่ผมมาชี้แจงก่อน แล้วก็คนที่เป็นสมาชิกสองช่องคุณ add ไลน์มาผมก็จะหาจุดเจ้าตาให้คุณ ดูคลิป สูงสุดห้าราศีน้อยสุดก็ประมาณสามราศี ก็จะมีอิทธิพลกับคุณไปตลอดชีวิต ก็คือฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทในการหาจุดเจ้าตา คุณก็ทักมานะ แล้วก็ เอ่อ ข้อดีของคนที่เป็นสมาชิกช่องคุณก็ได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อนคนอื่น สามสิบ วันนะฮะ ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาไม่มีจอมืด คนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกช่อง ก็ได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อน สามวัน ห้าวันบวกลบ ระหว่างดูอาจจะมีจอมืด มีโฆษณา ก็อย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลย นี่ผมก็เลยต้องมาขอโทษนะทีนี้ ทำไมต้องเปิดรับสมาชิกช่อง เพราะว่าเท่าที่ศึกษาดูก็คือยอดวิว YouTube หนึ่งหมื่น วิวก็ได้เงินประมาณแบบ เอ่อ หนึ่งดอลลาร์สามสิบบาท อันนี้คลิปผมอธิบายละเอียดแบบเนี้ย คนจะดูแค่มีร้อยคนใช่ไหม มีสองร้อยคนแบบเนี้ย ก็คือมีแบบคนดูที่สนใจจริงๆอ่ะน้อย ฉะนั้นคลิปหนึ่งก็จะได้เอ่อเงินจาก YouTube ก็ประมาณสัก เจ็ดสิบห้า สตางค์หนึ่งบาทอะไรประมาณเนี้ย ก็ยังไม่พอซื้อเอ่อมาม่าห่อละห้าบาทมาต้มกินแบบเนี้ย อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมต้องเปิดรับสมาชิกช่องนะ ก็ถ้าใครสนใจก็สมัครสมาชิกได้ ใครไม่สมัครก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไร ก็ดูได้แต่ก็อาจจะมีหงุดหงิดนิดนึง ก็ต้องขออภัยด้วย อันนี้ผมก็เลยมาชี้แจง หวังว่าทุกคน เอ่อคงจะให้อภัย คือมันจะเป็นเรื่องของการติดต่อที่มีการขยายตัว การติดต่อคือเรือนตาที่สาม การขยายตัวก็คือดาวพฤหัส พฤหัส การขยายตัวที่ต้องติดต่อผู้คนหรือว่าการขยายตัวอันเนี้ยสามารถทำให้คนที่เขาเอ่อติดต่อคุณเนี่ยถูกใจ เช่นคุณอาจจะทำผลงานดี เอ่อองค์กรรู้สึกว่าเอ่อชื่นชมลูกค้าพึงพอใจแบบนี้ก็ได้ มันก็อยู่ที่เอ่อตัวของคุณน่ะว่า คือบางคนทำธุรกิจส่วนตัว บางคนเอ่อทำงานของเราเองใช่ไหม บางคนก็อยู่ในองค์กรอย่างเงี้ย บางคนก็พยายามหาช่องทางบางอย่างอยู่ อันนี้มันก็จะเป็น เอ่อ เรียกว่าสิ่งแวดล้อมของคุณแต่ละคนจะแตกต่างกัน แต่ว่าอันนี้มันจะมองถึงเรื่องของการติดต่อ เรื่องของข่าวดีที่คุณจะได้รับ